เราเองเนี่ยก็ยังคงมุมมองและด้วยความหวังเหมือนกันนะครับว่าในปลายปีเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเข้าสู่ High Season เนาะก็จะเข้าสู่ฤดูกาลการท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีมาตรการภาครัฐนะครับที่จะส่งเสริมการ consume การบริโภคต่างๆนอกจากนี้เองมี ThaiESG นะครับการที่ลงมาหลุด 1,300 เนี่ยผมว่าด้วยปัจจัย3ปัจจัยเนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้หุ้นทะยานกลับขึ้นไปได้ในระยะสั้นนะครับ เช่นถ้า FED cut ดอกเบี้ยแรงนะครับไทยบาทเจอกับทางอเมริกาแล้วไทยบาทมีโอกาสแข็งขึ้นก็อาจจะช่วยให้ตลาด EM อย่างไทยเนี่ยสามารถกลับมา perform ได้เช่นกัน ผมมองว่าเราควรจะระมัดระวังนะครับ เหตุผลที่ตอนนี้อาจจะเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษคือยังไม่มีใครตอบได้นะครับว่าจะมี recession หรือไม่มีหรือจะเป็น soft landing เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจนกว่าตลาดจะรู้ว่ามันคือ hard landing มันคือ soft landing หรือมันคือ recession เนี่ยช่วงเหล่านี้แหละครับมันคือช่วงที่นักลงทุนควรจะระมัดระวังนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกมีการฟื้นตัวแล้วก็ไม่เกิด hard landing เศรษฐกิจไทยอาจจะสามารถฟื้นได้ครับ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยเราก็ลงแรงนะคะประมาณ 40 จุดนะคะวันนี้เราฟื้นอยู่เล็กน้อยนะคะแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงนะคะจากทั้งเรื่องของเยน carry trade นะคะหรือว่ากระทั่งเรื่อง tech ในอเมริกาก็ตามนะคะประเมินอาการของหุ้นไทยนะคะที่ลงมาตามตลาดโลกนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ฟื้นกลับไปได้มากนักนะคะตอนนี้เนี่ยทิศทางเป็นยังไงบ้างคะสำหรับหุ้นไทย
ครับต้องยอมรับจริงๆว่าตลาดอื่นๆทั่วโลกมีความน่าสนใจและมี story ให้ต่างชาติเล่นได้มากกว่าหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเองเนี่ยก็ยังคงมุมมองและด้วยความหวังเหมือนกันนะครับว่าในปลายปีเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเข้าสู่ High Season เนาะก็จะเข้าสู่ฤดูกาลการท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีมาตรการภาครัฐนะครับที่จะส่งเสริมการ consume การบริโภคต่างๆนอกจากนี้เองมี ThaiESG นะครับการที่ลงมาหลุด 1,300 เนี่ยผมว่าด้วยปัจจัย3ปัจจัยเนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้หุ้นทะยานกลับขึ้นไปได้ในระยะสั้นนะครับแต่ทีนี้จะไปต่อไม่ไปต่อเนี่ยก็ต้องติดตาม catalyst ต่างๆจากทั่วโลกมาช่วยหนุนเช่นถ้า FED cut ดอกเบี้ยแรงนะครับไทยบาทเจอกับทางยุโรปทางอเมริกาแล้วไทยบาทมีโอกาสแข็งขึ้นก็อาจจะช่วยให้ตลาด EM อย่างไทยเนี่ยสามารถกลับมา perform ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยจะ perform ไม่ perform เนี่ยพึ่งตัวเองด้วยแล้วก็ต้องพึ่งปัจจัยรอบนอกด้วยนะครับซึ่งก็มี hope พอสมควรที่จะช่วยหนุนครับ
ค่ะแล้วคือถ้าเป็นคำแนะนำนะคะในตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะคะมี ธุรกิจที่ยังดูน่าสนใจนะคะยังมีโอกาสอยู่บ้างหรือเปล่านะคะคือหุ้นที่ลงมาแล้วนะคะเราก็เคยพูดกันว่าหุ้นไทยเนี่ยในเชิงของมูลค่าเนี่ยถูกนะน่าลงทุนนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นหุ้นไทยฟื้นสักทีนะคะ ธุรกิจที่มีโอกาสหุ้นที่มีโอกาสในมุมมองของคุณณัฐพลคือหุ้นอะไรคะ
จริงๆถ้า safe safe นะครับผมมองว่าขออนุญาตตอบเป็นกลุ่มแล้วกันเนาะถ้า safe safe เนี่ยดอกเบี้ยขาลงตรงไปตรงมาเลย
ได้
income asset จะ perform นะก็หาหุ้น dividend ที่จ่าย dividend สม่ำเสมอปกติก็จะสามารถ perform ได้ดีนะครับหรือการหันกลับไปมองตัว Infra Fund หรือ REIT หรืออะไรที่มีสภาพคล่องเพียงพอก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนในช่วงนี้นะครับยังไม่รวมทั้งกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการที่มีการกระตุ้นจากภาครัฐก็อาจจะช่วยสามารถทำให้ กลุ่มเหล่านี้ outperform และยืนได้นะครับปัจจุบัน มันก็ชัดเจนเนาะหุ้นไทยมีการปรับตัวลงมาเยอะแล้วนะครับ valuation ก็ไม่ได้แพงนะครับเพราะฉะนั้น การเก็บถ้าเก็บให้ถูกกลุ่มด้วยปัจจัยที่ผมพูดเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
ค่ะ แต่อาจจะมีคำถามตามค่ะว่าคือถ้าเก็บตรงที่ถูกแล้วเนี่ยนะคะ มี upside ไหมนะคะ มีโอกาสที่เราจะได้เห็นฟื้นจริงๆจังๆหรือเปล่านะคะ คือหุ้นไทยของเราก็พยายามตั้งหลักมาหลายรอบนะคะ เราก็จะมาสะดุดด้วยปัจจัยภายในบ้างนะคะ รอบนี้มาเจอสะดุดด้วยปัจจัยตลาดโลก อันที่จริงกลางเดือนเนี่ยเรามีคดีของคุณเศรษฐานะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็น uncertainty ในตลาดเพิ่มเติมอีกนะคะ เส้นทางของการฟื้นตัวของหุ้นไทยนะคะ มุมมองของพายมองยังไงคะ
ครับต้องยอมรับว่าเส้นทางค่อนข้างท้าทายแล้วขรุขระพอสมควรนะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกเนาะจริงๆผมว่าปัจจัยสุดท้ายที่ผมทิ้งท้ายเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเกิด FED มีการคัดดอกเบี้ยค่าเงินดอลลาร์มีการอยู่ในทิศทางที่อ่อนนะปกติแล้วตลาด emerging market รวมทั้งไทยเนี่ยก็จะ perform ได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะฟื้นนอกจากปัจจัยภายในที่ผมเรียนให้ทราบอย่างเป็นถ้าจะฟื้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ต้องการปัจจัยภายนอกมาหนุนด้วยต้องการเม็ดเงินต่างชาติมาหนุนด้วยนะครับ อย่างที่เรียนถ้าเกิดอยากจะให้อยู่ในจุดที่ฟื้นอย่างเห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับผมก็คิดว่า FED ต้องคัดดอกเบี้ยแรงๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกมีการฟื้นตัวแล้วก็ไม่เกิด hard landing เศรษฐกิจไทยก็อาจจะสามารถฟื้นได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เรียนทราบเนาะก็ต้องยอมรับจริงๆว่า catalyst หุ้นไทยเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดพอสมควรนะครับก็
ค่ะ
ให้เก็บได้เนี่ยเมื่อกี้สิ่งที่ผมพูดอันแรกเลยคือหา income asset ไว้ก่อน กอดอะไรที่สามารถจ่ายกระแสเงินสดไว้ก่อนก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึก safe ได้แล้วก็ถ้าเป็นดอกเบี้ยขาลงแน่นอนตัวนี้เองก็อาจจะให้อันนี้เสริมในเชิง capital gain ได้ด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราอาจจะต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ของบรรยากาศของตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกนะคะ อะไรที่ยังเป็นความเสี่ยงที่เราต้องเฝ้าระมัดระวัง แล้วก็อะไรที่อาจจะเป็นโอกาส ซึ่งนักลงทุนก็ต้องคอยมองหาแบบที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วส่วนตัวของผมนะครับขออนุญาต ความเสี่ยงคือสิ่งที่คาดจากสิ่งที่ผิดคาดเนาะ ตอนนี้ทุกคนมองว่าเป็น soft landing เอ้ยทุกคนมองว่าเป็นอาจจะเกิด recession หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นปีประมาณ 2017-18 นะครับเศรษฐกิจสหรัฐเคยมีลักษณะของการที่ทุกคนคิดว่าเป็น late cycle คือจบแล้วเศรษฐกิจเข้า recession แล้วและสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ฟื้นตัวด้วยตัวเองเนื่องจากมีภาพเรียกว่ากระดูกสันหลังเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมี growth ที่มาชดเชย consumer แข็งแกร่งนะครับเศรษฐกิจสหรัฐสุดท้ายแล้วพองกหัวลงนิดเดียวก็สามารถฟื้นตัวได้ครับเช่นกันรอบนี้นะครับทุกคนมองไปสู่ภาพ recession นะครับผมเองอยากจะบอกว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจริงๆมี infrastructure ที่แข็งแกร่งจริงนะครับ บริษัทจดทะเบียนสหรัฐก็ยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการ bet อะไรก็ตามเอาใส่ทุกอย่างไปในลักษณะของการที่ว่าจะเกิด recession แน่ๆ all in เนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เหมาะสมนักนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้ลงทุน2ขาละกันขาหนึ่งที่ถ้ากลัวว่าจะเกิด recession นะครับก็ลงทุนในหุ้นที่มีความเป็น quality growth เนาะสามารถเติบโตได้นะครับสม่ำเสมอนะครับหุ้นที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงกลุ่มเหล่านี้ก็น่าจะ perform ได้ดีอย่างเช่น Microsoft Amazon จะเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับอีกขาหนึ่งนะครับถ้ามองว่าจริง soft landing มันอาจจะสามารถกลับมาได้นะหรือเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้มี recession นะก็อาจจะสามารถใส่หุ้นที่เป็นหุ้นวัฏจักรบางตัวไว้ได้อย่างเช่น biotech อีกขาหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะครับถ้าเรามี2กลุ่มนี้ที่เป็นแบบ quality growth บวก biotech ที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงเศรษฐกิจไม่ได้แย่มากนะก็จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีความ balance ไม่ว่าจะเกิดอะไรเนี่ยก็จะทำให้พอร์ตเราไปได้ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงจากการคาดการณ์ละกันที่บอกคือความเสี่ยงจากการคาดการณ์แต่ความเสี่ยงจากเรื่อง
นะคะ
recession ผมเองยังไม่ได้ ให้น้ำหนักมากตอนนี้ละกันครับ ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของการเมืองสหรัฐ ผลการเลือกตั้งนะคะ หรือว่าเรื่องของ geopolitics นะคะ ซึ่งก็คาดเดาได้ยากเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่อาจจะแปรผันสูงนะคะ นับเป็นความเสี่ยงไหมคะคุณณัฐพล
จริงๆUS election เรามองเป็น ถ้าเป็นความเสี่ยงก็เป็นความเสี่ยงเชิงบวกนะครับเรามองว่าไม่ว่าพรรคไหนจะมาจริงๆปัจจุบันการเมือง สหรัฐ มีก็เลยมีกระบวนทัศน์ที่เป็นทางเดียวกันแล้วครับทั้งสองก็เป็น pro growth ใครจะบอกว่า คุณไบเดนไม่ pro growth ผมว่าก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่า deficit ในช่วงปีที่ผ่านมาแม้ FED จะขึ้นดอกเบี้ยก็ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ even ในช่วงไตรมาส ที่ผ่านๆมาก็ยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐอย่างต่อเนื่องนะครับจากมุมมองผมผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่อง US election เลยที่จะมากระทบต่อตลาด US เนาะแต่ US election จะไปกระทบต่อตลาดอื่นไหมอาจจะเป็นไปได้อย่างเช่นตลาดจีนนะครับก็ตรงไปตรงมาถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์มาก็อาจจะขึ้น tariff นะครับก็อาจจะเป็นความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนจีนในจีนที่ลงทุนก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเกิดคุณโดนัลด์ทรัมป์มาก็อาจจะต้อง หลีกเลี่ยงนะครับไปก่อนนะครับถ้าเกิดคุณโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ติดตามโพลดีแล้วกันนะครับส่วนความเสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นสงครามอย่างที่ เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนาะสงครามเนี่ยเกิดขึ้นหุ้นลงวันเดียว แล้วก็ rebound นะครับผมเองก็เลยรู้สึกว่า geopolitics เนี่ยบางครั้งหรือ มากกว่าครึ่งแล้วกันนะครับเป็นโอกาสในการลงทุนด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ในช่วงท้ายที่สุดนะคะ คือถ้าเราประมวลเป็นเชิงการ วางค่ะ นาทีนี้มันเป็นนาทีที่เราควรที่จะกลัว ควรที่จะ ระมัดระวังนะคะ หรือว่าควรที่จะอยู่ในโหมดของความกล้าในการที่จะลุยในช่วงนี้
ครับผมมองว่าเราควรจะระมัดระวังนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ควรมีเสมอและดีตลอดเหตุผลที่ตอนนี้อาจจะเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษคือยังไม่มีใครตอบได้นะครับว่าจะมี recession หรือไม่มี หรือจะเป็น soft landing เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่เรียนให้ทราบจนกว่าตลาดจะรู้ว่ามันคือ hard landing มันคือ soft landing หรือมันคือ recession เนี่ยช่วงเหล่านี้แหละครับมันคือช่วง ที่นักลงทุนควรจะระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราได้คำตอบครบถ้วนนะคะแล้วก็ได้ไอเดียนะคะจากการลงทุนทั้งในญี่ปุ่นในอเมริกานะคะแล้วก็ตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะหลังจากนี้ขอบคุณคุณณัฐพลมากๆเลยนะคะที่มาแชร์มุมมองกับเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ